สวัสดีครับ เฮอคีริส ว.จักรวุฒิหรือว่าเพชรสี่หมื่น
ครับ
ก็ล่าสุดนี่มีรายการที่วันนั้นสงขลาถอนออกไป
ใช่ ครับ
ก็ถือว่าไม่ตกล็อกกลับมาไม่กี่วันจากนั้นก็ได้มีรายการแล้ว
ครับ
ก็ไฟต์นี้นี่มาแทนศิวกร รู้ตัวกี่วัน
ก็สองสามวันครับ
สองสามวันแต่ว่าการฟิตซ้อมมันก็มีตั้งแต่ครั้งก่อนมาแล้วนะ
ครับ
อืมแต่ว่าไฟต์นี้นี่ได้เปรียบสามปอนด์เลย
ใช่ครับ
เคยได้เปรียบใครเยอะขนาดนี้ไหม
ไม่เคยครับ
เออไม่เคยแต่เบาแก้วเขาไม่เคยต่อให้ใครเหมือนกันเขาบอก <laughs> ก็ถือว่าเขารู้เขารู้ตัวอยู่ในรายการก็ซ้อมมาต่อเนื่อง
ครับ
สามปอนด์คิดว่าได้เปรียบไหม
ก็ น่าจะได้เปรียบ
เออน่าจะได้เปรียบแหละแต่เบาแก้วบอกว่ามันเยอะไปเหมือนกันแต่ว่ามันเขาคนประกบเขาก็มองว่ามันต้องมีอะไรแหละสามปอนด์เนี่ยอาจจะทำให้ดูสนุกขึ้นเพราะว่าเขาเตรียมซ้อมมานานนะ
ครับ
อ่าร้อยสี่สิบห้านี่น้ำหนักมีปัญหาอะไรไหม
ไม่มีครับ
ไม่ปกติเราต่อยน้ำหนักไหนที่เยอะสุด
ก็เนี่ยน้ำหนักนี้
สี่ร้อยสี่ห้านะเออน้ำหนักเราก็ไม่มีปัญหาแล้ว
ครับ
ไฟนี้ได้เปรียบสามปอนด์คิดว่าลูกไหนที่ดูดีกว่าตะเภาแก้ว
ก็ น่าต้องต้องรอดู
ต้องรอดูเวทีเราก็เป็นมวยเข่าเหมือนกัน ไม่เคยเจอกัน
ครับ
อายุอานามเราเท่าไหร่หรอ
เก้าย่างยี่สิบครับ
ก็รุ่นรุ่นเดียวกันเลย
ครับ
ไม่เคยเจอสมัยเด็กก็ไม่เจอกัน
ใช่ครับ
ไม่เคยมีประกบเจอกัน
ครับ
อืมเขาบอกว่าสนุกอีกหนึ่งคู่เป็นมวยเข่า
ครับ
ไฟก่อนพลาดเจอหลังขาวมวยเข่าเหมือนกันไฟนี้เจอตะเภาแก้วกังวลเลยไหมเจอมวยเดินแบบตะเภาแก้วเนี่ย
ก็ไม่อะ
ไม่นะ จะตีกันเช้าไหมคู่นี้เนี่ย ถือว่าเป็นการเปิดหัวคู่แรกเลย
ครับ
ในการถ่ายทอดสดทางทีสปอร์ต
ครับ
ไม่มีปัญหาอยู่แล้วน้ำหนักเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราดูอีกทีพรุ่งนี้เช้ามาเหยียบตาชั่งนี่กะจะพอดีหรือว่าลดสักนิดสักหน่อย
ก็น่าจะลดสักนิด
อ่าก็มาออกกำลังกายด้วยนะ
ครับ
เอาฝากแฟนคลับเราหน่อยครั้งที่แล้วที่สงขลาพลาดดูไป
ครับวันนี้ฝากพรุ่งนี้ฝาก เอฟ ซี แล้วก็แฟนคลับช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจผมด้วยเต็มที่แน่นอน
เออเอาอยู่นะเขาเดินไม่หยุดอ่ะ
ครับ
อ่าได้สามปอนด์น่าจะเอาอยู่อยู่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราดูน้ำหนักอีกทีโอเคน้องขอบคุณมาก พอตะเภาแก้วสิงห์มาวินก็ ยังไงบ้างน้ำหนักปอนด์สามปอนด์นี่มีผลไหม
ก็ เขาได้ตัวใหญ่ครับตัวสูงด้วยครับตัว
อืมก็เป็นครั้งแรกนะที่เรามาต่อให้เขาสามปอนด์เนี่ย
ใช่ครับ
ไม่เคยต่อให้ใครไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยต่อให้ใครเลย
ครับ
ปอนด์ก็ไม่เคยต่อ
ไม่เคยต่อ
นี่ครั้งแรกเลยสามปอนด์
ครั้งแรกในชีวิตครับ
เออคิริสก็บอกว่าเขาก็ไม่เคยได้น้ำหนักขนาดนี้มาก่อนเลยสามปอนด์เนี่ย ก็ถือว่าเรานี่รู้ตัวมาก่อนนานในรายการส่วนเขานี่เป็นมวยที่มาแทน
ครับ
ส่วนมาแทนแต่ว่าเขาก็ยังมีรายการก่อนหน้านี้ที่เขายกเลิกไปที่เจอกับหลังขาวมาที่เขาถอนออกไป
ครับ
คิดว่า ลูกเข่าเนี่ยเจอกับมวยเข่าด้วยกันเนี่ย มีผลไหมสามปอนด์เนาะ
มัน ถ้าไม่แน่ใจครับต้องดูบนเวทีครับ
อืมต้องดูเวทีนะเพราะว่าแรงปะทะอะไรยังไม่เคยเจอกันด้วย
แรงเสียดทานยังไม่ได้เคยเจอด้วยครับ
เป็นนักมวยใต้ด้วยกันอายุนามไล่เลี่ยกันเลยเราอายุเท่าไหร่
ยี่สิบครับ
ยี่สิบเขาสิบเก้าอ่าก็อายุนามเนี่ยพอๆเลยไม่เคยเจอกัน
ครับ
มวยใต้ด้วยกันทั้งคู่เมื่อก่อนน้ำหนักอันอาจจะไม่ได้กัน
ครับ
เออพอตอนโตนี่โตมาด้วยกันทั้งคู่
ครับ
ลงมาสมุยถือว่าเป็นครั้งแรกไหม
ครั้งแรกเอาครั้งที่สองครั้งแรกต่อยได้สมุยเฟสติวัล
อ่าครั้งแรก ชนะแบทแมน
ใช่ใช่
อ่าวันนั้นมีถ้วยรางวัลมีเข็มขัด
ครับ
อ่าถือว่าเป็นครั้งที่สองก็ถือว่าอาจจะ ชินกับบรรยากาศกว่าแต่เขานี่อยู่ใต้เขาก็ไม่มีปัญหาเรื่องบรรยากาศที่ใต้เราเนี่ยก็ซ้อมอยู่ที่สิงห์มาวินยาวแล้วไปตั้งแต่เด็กๆเลย
ไปประมาณอยู่ว่าปีเกือบห้าปีแล้วมั้งครับ
อืมก็ถือว่ากลับมาใต้เนี่ยผลงานยังไงบ้างต่อยที่ใต้น้อง
ก็มีชนะบ้างไปบ้างครับ
เออก็สลับสลับกันไป
ครับ
ไฟนี้น้ำหนักร้อยสี่สิบสองเขาร้อยสี่ห้า
สองกับสี่ สี่ห้า
ร้อยสี่สองเราทำกี่กิโล
ก็ทำอยู่หกกิโลห้ากิโล
อืมก็เกินอยู่ประมาณปอนด์นิดๆก็พรุ่งนี้มีโอกาสวิ่งอีกรอบนึง
ครับ ครับวิ่งเอาเหงื่อกินข้าว
คิดว่า คิดว่าไปตอนเช้าเนี่ย จะไปเหยียบแต่ช่างนี่จะเกินสักเท่าไหร่หรือว่าไปพอดีพอดี
เกินต้องมันปอน
อืมก็ เหมือนไปออกกำลังกายอืมต่อยเป็นคู่แรก
ใช่ครับ ครับ
วันเสาร์ทางทีสปอร์ตฝากแฟนคลับสิงห์มาวินแล้วก็แฟนคลับพัทลุงแล้วก็ทั่วประเทศหน่อย
ก็ฝากแฟนคลับได้ทีทุกท่านด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจและติดตามผมด้วยนะครับพรุ่งนี้ครับ
อืมเดี๋ยวพรุ่งนี้เรา
เป็นกำลังใจด้วยนะ
ชั่งน้ำหนักเดี๋ยวรอดูอีกที
ครับ
โอเคน้องขอบคุณครับ